ป้าพรแม่ที่ต้องอดทนทั้งกายและใจเพื่อดูแลลูกที่ป่วยทางจิตเธอหวังที่จะหมดหนี้และกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านเกิดด้วยบทเพลงนี้จะทำให้เธอสมหวังหรือไม่
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจเขาหลอก ดีนอกชักใน น้ำคำหวานที่รินรกใจ เขาหลอกใช้ก็รู้ ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิดดู น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน เป็นบันไดเป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้ดา เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงินเขาจะมัน ไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมาใช่เวร
เป็นไงบ้างครับพี่ตั๊กเชิญครับ
ป้าพรคิดถูกแล้วนะคะที่ป้าพรเอาลูกอะเนาะไปไว้ที่โรงพยาบาล เนี่ยหนูแบบว่าสามคนนั้นนั่งปรึกษากันเลยบอกว่าไม่ได้นะป้าพรจะอยู่กับลูกไม่ได้นะ เพราะว่าป้าพรอย่าลืมนะว่าเราก็ไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในวันข้างหน้าถูกไหมฮะหนูกลัวว่าสักวันมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะป้าพร
ค่ะ
จริงๆค่ะป้าพรยังไงก็ให้เขาอยู่ที่นั่นน่ะดีที่สุดคือไอ้ตรงนั้นหนูห่วงห่วงป้าพรจริงๆจ้ะอืมโอเคถึงหมอจะบอกว่าอ่ะอ่ะอาการดีขึ้นแล้วมารับกลับไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าป้าพรก็ต้องคอยดูด้วยนะ
ค่ะ
ขอให้กินยาให้ได้นะ
อ๋อใช่เป็นห่วงป้าพรมากๆเลยจ้ะหนูเนี่ยเท่าที่จากพี่ลิงคุยกับป้าพรเราต้องรู้ว่าป้าพรเป็นคนซื่อคนหนึ่งเลยเนาะ เป็นคนซื่อๆในการตอบการจาการพูดการจารู้เลยว่าเป็นคนแบบจริงใจอ่ะแบบคนซื่อๆคนหนึ่งเลยอ่ะแล้วมาโดนหลอกเงี้ยอืมอีกคนนั้นขอให้มันจริงๆเลยนะเอาจริงๆนะป้าพรนะมาทำกับป้าพรไหมหนูว่ามันก็ต้องได้รับกรรมคนเราอ่ะทำไงได้อย่างนั้นอ่ะอืม
ค่ะ
ป้าพรสู้ๆนะจ๊ะหนูขอเป็นกำลังใจให้ป้าพร วันนี้ป้าพรร้องเพลงของคุณสิรินทาเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอชมนิดนึงว่าฉลาดร้องนะป้าเขาใช้เสียงสองร้อง ป้าพรไม่ได้ใช้เสียงจริงร้องนะ คือป้าป้าพรพยายามร้องให้จะให้มันนุ่มอ่ะเหมือนต้นฉบับเพราะพิธาเขาร้องนุ่มๆไงป้าก็เลยอยากจะเอออยากให้ร้องให้มันนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแหม คือป้าเข้าใจอ่ะเข้าใจคิดอะไรอย่างเงี้ยจะถือแต่ก็ไม่เพี้ยนไม่อะไรนะอาจจะแบบไม่ได้เก่งจ๋าอะไรมากแต่ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะป้าพรเก่งมากนะหนูเป็นกำลังใจให้จ้ะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ คุณค่ะ
ห่วงเรื่องลูกอะเนาะจริงๆนะห่วงจริงๆแม่มีกรรมลูกมีเวรนะฮะมันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้ เอาความรักสายใยแห่งความเป็นแม่เนี่ยลองอโหสิกรรมให้กับเขา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขโมยรถเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ผมขอบคุณป้ามากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้จริงๆแล้วก็ยังมีตาสีตาสายังมีชาวไร่ชาวนาชาวบ้านที่ไม่รู้กลเม็ดเด็ดพรายของ โจรร้ายนี่ใช่
ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎเนี่ย
ค่ะ
ขอให้ป้าหมดวิบากกรรมเถอะนะแล้วก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็ววันเร็วคืนสงสารจริงๆแม่คุณเป็นคนซื่อมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่ป้าพรทำเต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการร้องเพลงก็เหมือนกันเป็นคนที่ร้องเพลงเป็นนะฮะแต่ว่ามันอาจจะ อ่ะน้ำหนักน้ำหนักของการใช้เสียงเท่านั้นเองในวันนี้มันอาจจะเบาไปสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับขอให้โชคดีจ้ะป้า
ค่ะ
โอ้ยสู้ๆนะป้านะ
ค่ะ
หนูภาวนาให้น้องเขากลับมาเป็น ปกติเนาะ จะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างสบายๆไม่ต้องหวาดระแวงนะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องถูกหลอกถูกอะไรก็ก็ดีแล้วล่ะมาเล่าให้ฟังคนอีกหลายคนที่เขา เขากำลังอยู่ใน กำลังตกทุกข์ได้ยากแล้วกำลังมองหานั่งลอยๆเม่อๆเอ้าเหลือบไปเสาไฟแวบ ข่าวเคาะเห็นเบอร์แวบมาอย่างเงี้ย
โดนอีก
โดนเลย ถึงบอกว่าคนคนบ้านนอกเราบางทีไม่ประสีภาษาเนาะ นะป้านะสู้ๆนะคะหนูเป็นกำลังใจแล้วก็ป้าก็ดูแลตัวเองถ้าลูกกลับมาแล้วก็อยู่แบบให้ระวังระวังแล้วกันหนูห่วงแค่นี้แหละเรื่องการร้องเพลงก็ร้องเพลงเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวะจะโคนอะไรไม่ไม่เพี้ยนเลยเพียงแต่ว่าป้าป้าไม่ได้ใช้เสียงจริงของป้าร้องอ่ะใช้เป็นเสียงเสียงหลอกร้องเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องขอเชิญแชมป์สองสมัยของเราบนเวทีเชิญครับป้าแวว แชมป์สองสมัยของเราป้าแววจากชลบุรีนะครับนี่ธกสที่กู้มาลงทุนทำไร่ข้าวโพดเป็นหนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทตอนนี้ลดหนี้ไปได้ สองหมื่น บาทเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับกับอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตคนใหม่ป้าพรจากกรุงเทพมหานครหนี้ไฟแนนซ์ที่โดนหลอกให้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นหนี้ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งคนสู้ชีวิตที่จะได้รับโอกาสจะเป็นแชมป์ของเราหรือคนสู้ชีวิตคนใหม่ ผมจะขอหนึ่งคะแนนแรกจากพี่สุนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
กรรมการก็ต้องขออนุญาตเลือกจากเสียงร้องนะคะขอเลือกค่ะ
หนึ่งคะแนนแรกของคณะกรรมการนะครับพี่สุจะมอบให้กับใคร คนสู้ชีวิตคนไหนครับ
พี่แววค่ะ
ป้าแววนะครับหนึ่งต่อศูนย์ป้าแววนำอยู่หนึ่งคะแนน คะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่ตั๊กนะครับ ถ้าพี่ตั๊กให้ ป้าแววป้าแววจะเป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้นะครับ ส่วนป้าพร กลับบ้านครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอให้ อวยพรอนุญาตอวยพรให้ทั้งสองท่านนะคะโชคดีแล้วก็ประสบแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขกายแล้วก็สุขใจตลอดไปนะคะนับแต่นี้เนาะสาธุขออนุญาตเลือกนะคะ
คะแนนที่สองนะครับ พี่ตั๊ก จะมอบให้กับใคร
ป้าแววครับ
ป้าแววครับ สองต่อศูนย์นะครับป้าแววได้เป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ครับพี่เอครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
ป้าแววครับ
ป้าแววเช่นเดียวกันครับ สามต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับผมวันนี้ ป้าพรไม่ได้ไปหาไมค์หมดหนี้เงินก้อนที่คิด และอยากได้ที่จะไปปิดบัญชีหนี้เพื่อวันนี้ไม่อยากอยู่แล้วกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
มันเป็นเมืองใหญ่ที่อ้างว้าง ขอให้หนี้ของป้าพรหมดในเร็ววันเร็วคืนนะครับ
ค่ะ
รับ ห้าพัน บาทกลับบ้านครับ
แม้ความหวังที่จะลบล้างหนี้สินจะยังไม่สำเร็จ แต่เราขอเป็นกำลังใจให้ป้าพรสู้ต่อไปและชีวิตที่มีความสุขคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน และกลับมาให้กำลังใจป้าแววกับการค้นหาไมค์ตัวเดียวที่จะทำให้เธอหมดหนี้ช่วงหน้าลุ้นกัน